เมื่อวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพระรังสรรค์ติขปัญโยพร้อมด้วยสามเณรชยุทธพงษ์มั่นเขตวิทย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ทองดีสุรเตโชปริญญาธรรม 9 ประโยคราชบัณฑิตอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้ลงทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรมณโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนตำบลป่าพุทธาอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยพระอาจารย์ได้นำนักเรียนอาราธนาศีลพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร 50 จบ และนำนั่งสมาธิทั้งนี้เป็นการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐานให้กับเยาวชนด้วยการสวดมนต์เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตโดยมีพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติและยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชน กิจกรรมการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสถานศึกษาและเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้แก่เยาวชนของชาติอีกด้วยนอกจากนี้พระอาจารย์ก็ยังได้เทศสอนเกี่ยวกับประวัติและความสำคัญของวันมาฆบูชาซึ่งนักเรียนต่างก็ตั้งใจรับฟังพระอาจารย์เทศสอนเป็นอย่างดีค่ะเนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ